สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ที่เป็นคลิปอ่าพาทุกคนมาซื้อของมาซื้อเครื่องใช้นะครับผมพี่น้องหลังจากเงินเดือนออกนะครับผม มื้อนี้ก็ที่ซื้อเป็นพวกเครื่องใช้สกอนนะครับผมส่วนแนวกินที่ไปซื้อมื้อหน้าเอานะครับผมแนวกินกับผักนะครับเดี๋ยวผมที่พาไปเบิ่งนำกันนะครับผมพี่น้องว่าซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยมัน ถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วมันที่ตกอย่างละจากบาทจากบาทนะครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งนำกันนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ไปกดเงินก่อนครับผมพี่น้อง ไปครับผมกดเงินก่อนครับพี่น้อง เออเงินเดือนก็ได้น้อยครับผม
いらっしゃいませ。こんにちは。しばらくそのままでお待ちください。
ผมได้เงินเดือนเจ็ดหมื่นเยนนะครับผมแต่ว่าผมสิแบ่งออกแล้วผมจะไปส่งแม่บ้านพร้อมนะครับ
紙幣をお取りください。
ปั๊บนะครับผม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดนะครับผมได้เจ็ดใบนะครับผมพี่น้อง สามใบนี่ผมจะเอาไว้ใส่แล้วก็เอาไว้ซื้อของเจ้าของนะครับผม แล้วก็สี่ใบนี่ผมที่ส่งกลับบ้านนะครับผมพี่น้องนี่เพราะว่า ของแต่ละอย่างนะผมหั่นไว้เบิดแล้วผมคำนวณไว้เบิดแล้วนะครับผมว่า มันจะได้ซื้อของเบิดเท่าใดเท่าใดนะครับผมนี่ก็จะไปส่งเงินพร้อมแล้วก็สิ พาพี่น้องไปซื้อเครื่องใช้พร้อมนะครับผมว่ามันสิเบิด เท่าใดนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วแต่ละอย่างมัน มันสิจากบาทนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับผมไปไปนำกัน ปะบัดที่นะครับผมพี่น้องผมจะพาไปฝากเงินนะครับผม เราถ้าไปเบิ่งนำกันนะครับผมพี่น้องสี่หมื่นเยนนะครับผมถ้า มันหักค่าฝากเข้าตู้แล้วก็ค่าโอนกลับไทยนี่ไปฮอดไทยแล้วมันสิได้จากบาทนะครับผมพี่น้องเราไปเบิ่งนำกันนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ครับ เออฮอดแล้วนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าผมที่มาฝากเงินอยู่กับไอ้ ตู้ยูแฟมิลี่นะครับผมเป็นตู้ของยูบิงนะครับผมพี่น้องตู้สีเขียวๆนะครับผม เอาไปเบิ่งวิธีการฝากนำกัน นี่นะครับผมพี่น้องอันนี้เป็นบัตรฝากเงินนะครับผม นี่ครับผมง่ายๆเลย
いらっしゃいませ。ご希望のお取り
เอาเงินออกมากัน หนึ่งสองสาม สี่ใบนะครับผม สี่หมื่นเยนพี่น้อง หน่วยสิบร้อยพันหมื่นนะครับผม ครับ
カードとご利用
นี่ครับผมเรียบร้อยครับ
ありがとうございました。
มันจะมีค่าบริการอยู่ร้อยยี่สิบห้าเยนนะครับผม นี่นะครับผมเวลาเราจะเช็คเงินนะครับว่ามันเช็คจังไดนะครับผมพี่น้องอันนี้แอปนี้นะครับผม บัตเทลนี่ครับผมนี่สีเหลืองๆนี่ครับผมพี่น้อง ปึ๊บอันนี้ผมก็โอนผ่านผ่านมือถือเลยครับผมเข้าแล้วนะครับผม มันสิเหลืออยู่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย เก้าสิบสาม เยนนะครับผมมันสิมีค่าบริการในการไอในการฝากเข้าตู้พร้อมนะครับผม มื้อนี้เรียกเงิน ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดหกสี่ นะครับผม ปึ๊บผมก็สิโอนเงินนะครับ สามหมื่นเก้าพัน แปดร้อยเก้าสิบสาม นะครับผม มันก็สิมีค่าบริการในการโอนนะพี่น้องอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ เยนนะครับผมนี่ผมก็สิได้อยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับผมพี่น้องตีเป็นเงินไทยแล้วครับอันนี้รวมค่าส่งค่าอย่างแล้วนะครับผม แล้วก็กดส่งเลยครับผม ปั๊บ ปั๊บนี่ครับผม เรียบร้อยครับอันนี้ก็บ่เกินสิบนาทีเงินก็เข้าแล้วนะครับผม นี่ครับผมกระสิบประมาณนี้นะครับ เอาเรียบร้อยแล้วครับผมหลังจากเราฝากเงินแล้วก็โอนเงินนะครับผมเรียบร้อยนี่ก็รอเงินเข้าซื้อ แล้วบัดนี้ผมที่พาทุกคนไปซื้อพวกเครื่องใช้นะครับผมว่ามันสิเบิดเท่าไหร่นะครับผม คิดเป็นเงินไทยนะครับผมแต่ละอย่างนะครับเป็นพวกสบู่ยาสีฟันนี่อย่างจังซี่นะครับผมที่ผมใช้แต่ละเดือนนะ เฉพาะเครื่องใช้ผมมันสิเบิดไปเท่าไหร่นะครับผมแต่ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องตอนนี้เดินทางก่อนครับ อ๋อฮอดแล้วครับผมไปนะพี่น้อง อันนี้ผมย้อนมาทางเก่านะครับผมปั้นลงไปฝากเงินเข้าตู้นะครับผมผมก็เลยปั้นขึ้นมาซื้อของอยู่ อยู่แมกกะเลียนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็จะมาซื้อไปพวกเป็นพวกเครื่องไส้ซื้อนะครับผมส่วนแนวกินเดี๋ยวผมจะเอาไปซื้อมื้ออื่นมื้อฮือพวกเราครับ วันเสาร์พวกเราผมจะเอาไปซื้อแนวกินนะครับผม นี่ครับ เลยครับผมฮอดละ ที่สำคัญนะครับผม อย่าลืมล็อกรถนะครับ เพราะว่ารถพวกผมเสียอยู่มั่งนี่แหละพี่น้อง อยู่ห้างนี่แหละรถเสียนะครับ เดี๋ยวที่พาไปซื้อพวกเครื่องใช้นะครับผม เรามาคิดเป็นเงินไทยนำกันว่า มันสิเท่าใดนะครับผมแต่ละอย่างอ่ะพี่น้องเราซื้อเบิดเท่าใดนะครับ อ่ะครับผมเอาวตารก่อน นี่นะครับผมวันนี้ก็ย่างเข้ามาแล้วล่ะพี่น้องเราจะให้เบิ้งของแต่ละอย่างครับว่าผมโน้ตไว้เบิดแล้วนะครับผมว่า เดือนหนึงเดือนหนึงนะผมสิใส่อีหยังแน่นี่ครับผม นี่ครับผมพี่น้อง อันนี้คือของที่ผมโน้ตไว้นะครับผมเนี่ย แต่ละอย่างนะครับผมอันดับแรก เอายาสีฟันก่อนครับผม ยาสีฟันนะครับผมไปคิดเป็นเงินไทยให้เบื้องนำนะครับผม ยาสีฟันนะครับผมใส่กับอันนี้ก็สิแพงแน่อยู่ นี่ครับผมพี่น้อง
お気づきの点、ご不明な点などございましたら、お近くの従業員へお気軽にお尋ねください。
นี่ครับผมยาสีฟันนะครับผม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบนะครับผมน้องอันนี้รวมภาษีแล้วนะครับผม หนึ่งพัน สามร้อยยี่สิบคูณศูนย์จุด สองห้า แต่ยาสีฟันก็ประมาณสามร้อยสามสิบบาทนะครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับ อันนี้ยาสีฟันผ่านแล้วนะครับผม วันนี้ไปเบิ้งครีมอาบน้ำนะครับผมพี่น้อง พวกสบู่สบีนะครับผม ว่าผมสิโน้ตไว้นะครับผมบางทีเขามาซื้อของมันได้มันได้บ่ครบพี่น้องมาซื้อกระจิกกระจุกนะครับ นี่ครับผม ครีมอาบน้ำ สบู่นี่ก็มีพี่น้องเป็นก้อนก็มีนะครับผมเนี่ย สบู่เป็นก้อนนี่ก็มีนะครับ เดี๋ยวเราน้อยใส่ละพี่น้องประเทศนี่นะครับผม อันนี้หั่น สองร้อยเจ็ดสิบสองเยนนะครับผมครีมอาบน้ำนะครับผมสองร้อย เจ็ดสิบสองเยนคูณศูนย์จุดสองห้า ไอครีมอาบน้ำตัวนี้นะครับผมพี่น้องนะคิดเป็นเงินไทยแล้วมันตก ห่อละหกสิบแปดเยนนะครับผม ในนี่ที่ซื้อ ครีมนวดพี่น้อง เพราะว่ายาสระหัวผมยังไม่ได้ใส่อยู่สองอันพุ่นละ ว่าผมซื้อไปไว้ช่วงนั้นผมจะมักซื้อไว้หลายๆนะครับผม เดี๋ยวหาแชมพูกัน ว่าจะหาครีมนวดก่อนบัดนี้นะพี่น้อง นี่ใส่เนาะ ส่วนยาสระหัวนี่ใส่ปะ มันซื้อของนะพี่น้องมันบ่อยู่หม้องเก่าอย่างเที่ยเขาจัดของไม่บ่เซาอย่างเที่ยครับผม
この度スギ薬局アプリはお得と便利が進化して新しくなりました。お得なクーポンはお買い物前に選択。
เนาะที่ใส่ละพี่น้อง
選択したクーポンがまとめてご利用できます。
นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นครีมนวดนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม ครีมนวดสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเยนนะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเยนคูณศูนย์จุดสองห้าปั๊บ ไอครีมนวดตัวนี้นะครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยนะมันจะอยู่ที่เก้าสิบสองบาทนะครับผมพี่น้องนะ ครีมนวดนะครับผม
ダウンロード、会員登録後、
เหลืออีกอย่างแน่บัดนี้นะพี่น้อง
割引除外金。
除く全品をじゅっパーセントオフで購入できる
ครีมทาผิวนะครับผม ครีมทาผิวครีมทาผิวแล้วก็แมส แล้วก็ยาพวกยาแต้มสิวนะครับ เดี๋ยวเอาแมสก่อนครับผม
杉薬局
เราไปเบิ่งแมสนำกัน
お得で便利な杉薬局アプリを
มัสมัส
ダウンロードしてください。
อันนี้แมสนะครับผมพี่น้อง อันนี้ ราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด เยนนะครับผม แมส หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด เยน หนึ่งศูนย์เจ็ดแปด คูณ ศูนย์จุดสองห้า แมสนะครับผม กล่องนึงนะพี่น้อง สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะครับผม มันได้อยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบ กว่าอันเนาะพี่น้อง สี่สิบ ชิ้นนะครับผม นี่นะครับ แมสผ่านไปแล้ว นี่ครีมทาผิวที่ใส่เนาะบัดนี้ ครีมทาผิว ครีมทาผิวน่าจะอยู่สองนี่ละ นี่นะครับผม ครีมทาผิวก็ ผมใส่อันนี้วะ ผมใส่อันนี้ครับ ราคามันอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เยนนะครับผม อันนี้คือรวมรวมภาษีแล้วนะครับพี่น้อง เก้าร้อย โอ้ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เยนคูณ ศูนย์จุดสองห้า เก้าร้อยแปดสิบ เจ็ด เยน คูณ ศูนย์จุดสองห้า นี่ครับผมค่าครีมทาผิวนะครับพี่น้องขวดนึงอ่ะ ห้าร้อยลิตรนะครับผม ห้าร้อยมิลลิลิตรนะพี่น้อง อยู่ที่สองร้อยสี่สิบหกบาทนะครับผม ของแพงนี่พี่น้องถ้าคิดเป็นเงินบ้านเฮานะครับ เหลืออีกอย่างเนี้ยเราว่าได้ไงพี่น้อง เหลือ ยา ครีมอาบน้ำได้แล้วยาสีฟันได้แล้วครีมนวดได้แล้ว ครีมทาผิวได้แล้วยาแต้มสิวนะครับผม นี่ครับผมผู้ใดเป็นสิวมักเป็นสิวมักเป็นรอยสิวอีหยังนะพี่น้อง ใส่ตัวนี้เด้อ นี่แล้วมันสิมีอีกแบบนึงแบบนึงก็ดี แต่อีกแบบสีเหลืองมันมันบ่มีอยู่นี่นะ อันนี้ยาแต้ม อันนี้ยาแต้มสิวนะครับผม หลอดหนึ่งอ่ะพี่น้อง รวมภาษีแล้วมันอยู่ที่เก้าร้อยสี่สิบสามเยนนะครับผม เก้าร้อยสี่สิบสามเยนคูณ ศูนย์จุดสองห้า ปั๊บ สองร้อยสามสิบห้าบาทครับผมหลอดน้อยๆเองเด้อพี่น้องเนี่ย นี่ครับผมหลอดน้อยๆนะครับ นี่ครับผมพี่น้องเรียบร้อยครับผมเครื่องใส่ผมก็สิประมาณนี้แหละสำหรับเดือนนี้นะ เพราะว่าแต่ละเดือนนะมันไม่ได้ซื้อซ้ำเก่าดอกครับผมเพราะว่าบางเดือนเราก็ซื้อไว้หลายแล้ว บางเดือนมันกับบ่เบิดบางเดือนมันกับบ่เบิดบางบางเดือนมันกับบ่เบิดบางเดือนมันกับเบิดนะครับผม เพราะว่าแต่ละเดือนมันใส่บ่ทันเด้ พี่ดีเด้ บางเดือนผมก็ซื้อไว้เป็นชุดเป็นชุดก็มันมันก็เหลือของเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วมาจังซี่นะครับผมมันกระทบกันทบกันนะครับผม นะครับผมพี่น้องก็สิประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมไปจ่ายเงินก้อนน้ำซีเบิดจากบ้านนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ
いらっしゃいませ。お預かりいたします。
お風呂一枚です。
はい、かしこまりました。エム サイズよえんになります。
はい。はい。
ポイントカードよろしかったですか？
ないです。
失礼いたしました。よんせんきゅうひゃくななじゅうごえんです。はい、失礼します。いちまんえんお預かりいたします。抽選券のシールお集めですか？
いらないです。
失礼いたしました。お先大きい方ごせんえんのお戻しと、残りにじゅうごえんになります。ありがとうございました。
เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เงินหมื่นเยนทอนมาแค่ห้าพันนะครับผม ซื้อของน้อยเดียวพี่น้อง โอ้เบิดห้าพันกว่าพุ่นครับ โอ้เบิดสี่พันกว่าพุ่นพี่น้องซ้ำห้าพันเราไป ตีไปซ้ำเบิดไปห้าพันนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเบิดไปเท่าใด นี่นะครับผมซื้อไปทั้งเบิดนะพี่น้อง สี่พัน เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเยนนะครับผม ของจากย่างนะพี่น้องของห้าหกย่าง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเยนถ้าคิดเป็นเงินไทยนะครับผม สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเยนคูณศูนย์จุดสองห้า ครับ คูณอ่ะพี่น้องพันสองเลยเด้ ขณะนี้เฉพาะเครื่องไส้ด้วยนะครับผมเนี่ยหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามบาทก็ได้ครับผม อันนี้เครื่องไส้ก็แค่บ่กี่อย่างเด้ ขนาดเครื่องไส้นะครับผมอันนี้ยังบ่รวมค่าอยู่ค่ากินเฮาเทียนะครับผม ว่ามันสิ เบิดหลายปานใดพี่น้อง ซื้อเครื่องใช้มื้อนี้ก็สิซื้อเครื่องใช้แล้วก็สิจ่ายค่าเน็ตก็สิบ่จ่ายเทื่อประมาณวันเสาร์ก็สิจ่ายก็สิไปถ่ายให้เบิ่งว่า มันเท่าใดนะครับผมค่าเน็ตค่าอิหยังนะพี่น้องเอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมก็เป็นคลิปเอ่อ พาพี่น้องไปฝากเงินแล้วก็ พาพี่น้องมาซื้อพวกเครื่องใช้นะครับผมก็เบิดไปประมาณ สี่พัน กว่าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณพัน พันเอ็ด พันสองนะครับผมพี่น้องพันกว่าบาทนะครับผม ก็เบิ่งเอาครับผมพี่น้องว่าของถูกของแพงครับผมถ้าคิดเป็นเงินบ้านเฮาแล้วนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่สิแพงนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมจังไดแล้วผมก็ฝาก พี่น้องกดติดตามผมเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผู้ใดสงสัยอย่างผู้ใดอยากถามอย่างคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวค่อยไปเว้ากันไปคุยกันคือเก่านะครับผมเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย